สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเกิดของมิ้งค่ะ วันนี้อากงให้เงินมิ้งมาซื้อสกุชชี่ที่มิ้งอยากได้มากๆ ที่ร้าน wowpony ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ซึ่งเมื่อวานนี้น่ะ มิ้งแอบไปส่องมาแล้ว ว่าจะต้องซื้อชิ้นอันนี้แหละ ที่มิ้งอยากได้มาก หิวจัง เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า เฮ้ย มันหายไปไหนอะ เฮ้ย
น้องคะ น้องคะ มีคนฝากของไว้ให้ค่ะ คนที่น้องเก็บกระเป๋าตังค์เขาได้เมื่อวานนะคะเขาฝากไว้ให้ เขาฝากขอบคุณด้วยนะคะ
พี่คะ หนูเจอกระเป๋าตังค์ตกค่ะ
อ๋อค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากดูเบื้องหลังการถ่ายทำไปดูได้ที่ Channel Mink Mink นะคะ ฝากกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะคะ